ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่เซ็นทรัลเลยเนาะกำลังมา มินิคอนยองแจแล้วก็ไซต์ของยองแจนะตอนนี้ก็กำลังจะเดินขึ้นไปแลกบัตรแลกอะไรต่างๆ เราอาจจะไม่ได้เก็บ footage เยอะเท่าไหร่รอบนี้เพราะว่ามันมั่วเรามาที่นี่เป็นครั้งแรกด้วยปกติเราจะไปแค่อิมแพคไง แล้วรอบนี้มาที่นี่มันก็เลยมั่วนิดนึงเดี๋ยวยังไงไปดูกันตอนเป็น footage ของคอนเลยดีกว่าทุกคนไปเลย
Ah, so cute.
เย้
모른 척해도 If you still love me, never gonna leave. 지난 If you still love me, baby, I'm gonna leave. 지난 향기
ให้อภัย
สวัสดีครับ
วงมาสนุกให้เต็มที่ด้วยกันนะครับ
ได้ เออน่ารัก
네가 원한다면 난 언제나 green light.
มาแล้วมาแล้ว
노래 불러. 우린 달콤한 목 위에 던지고 너왜 시간들은 There's nothing I can do. Baby, you want it. 펼쳐 Let me love you. Hey girl, you make me lose my mind. Let's go.
พอสพอสพอส
포즈 포즈 포즈. I'm so shy.
นี่อีกนิดเดียวจะเดิน ระหว่างที่จัดรายการวิทยุเนี่ย
หน้าดีไหมครับ โอ้เย่그러면 안 돼. โอ้ได้นะแบบนั้นอ่ะ โอ้ยแค่คิดก็ขนลุกแล้วแค่คิดก็ขนลุกแล้ว
물건이 살아있다 ไอ้ไหนไหนไหน ตอนนี้เหลือแค่ 3 เรื่องนะ
หิว ยองแจหิว
แมคโดนัลด์
หิวยองแจหิว
뭐지?
คำว่า
เอ็นู
โอ้ยนี่อะไรอ่ะ
Go go go.
아, girls girls girls.
อ่า
ว้าว โอ้
모르겠네.
โอ้
Zoom, zoom, what zoom?
ซูม
정답!
เออ
오, 안무 다 하시네. 아니요, 그냥 막 했어요. ไม่ครับผมเต้นมั่วครับเมื่อกี้
เพราะฉะนั้นยินดีด้วยซีโปสเตอร์
포스터
ลงเลย
Take out 아닌 척을 해봤자 들켜 You still love me baby 지난 얘기 는 표정까지 꿈 같은 걸 네 품 안에 relaxing. I'm never gonna leave. 찔찔한 너만 보면 그래 내 잠이 귓가에 속삭여줘. What a beautiful girl, it's beautiful. 모든 게 난 궁금해. 우린 같은 생각. ดีไหมครับ Bye bye. See you tomorrow.
3 2 1 เดินอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
ทุกคนเสียงดังหน่อยนะ เพราะว่าเพิ่งเลิกจากงานมินิคอนมาตอนนี้ก็กำลังเตรียมตัวไปเข้าไซต์ต่อ แล้วก็นี่อัลบั้มที่เราสั่งไว้เนาะแล้วก็ตอนนี้ก็กำลังจะขึ้นไป อ๋อเข้าไซต์เข้า fansign แล้วก็เดี๋ยวจบจาก fansign เรามีเรื่องจะมาเล่าทุกคนด้วยเป็นเรื่องเกี่ยวกับ เราที่ได้ photo group แล้วก็มันมีเรื่องแบบ มันทำให้เราแบบเกือบใจหายอะทุกคนเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเข้า งาน fansign ก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันทุกคนบ๊ายบาย
ท่านที่มี wristband สีม่วง 50 ท่านนะคะ เชิญด้าน
여러분, 오늘
ตอนนี้เขาดูดีไหมน่ารักไหม
사진 많이 찍어줘요.
ถ่ายรูปเยอะๆเลยนะ เร็วๆครับ
Good night.